อุ้ย
สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ชินกับลายขับขี่ของชมรม อาร์ ซี Club นะครับ ก็อาจจะเกิดการหลงลายกันได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไว้ให้ดูลายทั้ง ลายรอบเช้าแล้วก็เป็นลายกลับรอบบ่ายนะครับสำหรับ วันเสาร์อาทิตย์เนาะเพราะว่าปกติผมจะมาแค่วันเสาร์อาทิตย์แหละลายกลางคืนนี่ผมไม่แน่ใจว่า เขากลับลายกันหรือเปล่า แต่ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือ ลายช่วงเช้านะครับ มาถึงจะ balance ก่อน แล้วก็เข้ามาช่วงที่เป็น ช่วงโค้งหักศอกครับ แล้วก็ไหลไปตามกรวยเรื่อยๆเลย การขี่ของที่นี่สังเกตได้ง่ายๆครับ ถ้าเป็น กรวยช่องคือเราขี่ผ่านทะลุไปเลย ส่วนถ้าเป็นกรวยเรียงถี่ๆคือให้เราขี่ตามตามแนวกรวยไปอย่างนี้ครับ จุดนี้มือใหม่หลายคนจะพลาดกันบ่อยครับ จะเหยียบกรวยกันเยอะเลย ก็คือขี่ทะลุตามกรวยไปเรื่อยๆครับ หรือว่าดูคลิปก็ได้ หรือเอาไป slow ดูก็ได้ครับครับ ใครที่กลัวจะหลง เพราะว่ามีหลายคนเลยที่มาใหม่ เขาจะหลงกรวยกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายก็คือเราจะวิ่งย้อนศรกันนะครับ คือ อันนี้ก็มีปัญหาหลายท่านเหมือนกัน คือพี่มือใหม่คือเขาจะฝึกช่วงเช้าใช่ไหมแล้วพอช่วงบ่ายปุ๊บกลับลายวิ่งย้อนศรปุ๊บเขาจะ หลงกันค่อนข้างเยอะเลยที่ผมเจอมาก็คือ เยอะพอสมควรตัวผมเองด้วย ตอนช่วงบ่าย
เหี้ยเอ้ย
จะมึนๆแล้ว
แล้ว
แล้วก็วิ่งไม่ค่อยถูกลายเท่าไหร่เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูอย่างคนที่เข้ามาผิดลายคือพี่คันข้างหน้าเนี้ยฮอเน็ต
แม่งหลายรอบได้สัตว์
อันเนี้ย
อุ้ย
แกน่าจะเข้าผิดช่องนะ เหมือนตอนเช้าอ่ะ ตอนเช้าแกจะเลี้ยวเข้าอีกช่องนึง แล้วก็พอตอนบ่ายมันจะมึนๆสับสนกันได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า มีหลายคนก็สับสนเหมือนกัน ผมเองก็เหมือนกัน ก็ลองดูคลิปนี้ดูครับว่า ขี่แบบไหนถึงจะถูกลายนะครับ จะได้ขับขี่กันอย่างปลอดภัยด้วยไม่หลงแล้วก็ ไม่เกิดอุบัติเหตุแบบเมื่อกี้ด้วย
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้กูเข้ามาไงวะเนี่ย
บางคันอาจจะไหลมาเร็วเบรกไม่ทันเงี้ยอาจจะมีล้มได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวเส้นทางหรือลายฝึกคร่าวๆของทางชมรม อาร์ ซี Club นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง พี่บอยนะครับ แล้วก็ชมรม อาร์ ซี Club ด้วยนะครับ ที่มีสถานที่ดีๆอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ฝึกกันนะครับ เน้นย้ำอีกทีครับว่าเราฝึกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ พี่ๆทุกคนที่มาใช้บริการในลาน ก่อนลงลานทุกครั้งนะครับ สวมหมวกสวมถุงมือนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าหุ้มส้นนะครับ ขอเป็นรองเท้าหุ้มส้นแล้วกัน ไม่ต้องถึงขั้นรองเท้ากาดก็ได้ ใครมีอุปกรณ์การ์ดป้องกันอะไรก็ก็ดีครับ ใส่ลงลานมาได้เลยครับผม เราเน้นความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ช่วยกันรักษาความสะอาดในลานนิดนึงนะครับ เรา ขอยืมที่สาธารณะมาเนาะ ก็อยากให้มีที่ดีๆแบบนี้ฝึกกัน ก็ขอขอบคุณทางชมรม อาร์ ซี Club ด้วยนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ
แม่งหลายรอบได้สัตว์
ไนน์ตี้วัน Inkjet ครับผม
อุ้ย
คิดถึงงานสติกเกอร์ คิดถึง ไนน์ตี้วัน Inkjet ครับ ขอให้มีความสุขกับการขับขี่รถนะครับ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้กูเข้ามาไงวะเนี่ย
ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วเจอกัน